พี่ฟางมีตัวช่วยแล้ววันนี้
ฮะ พี่ฟางไม่ต้องช่วย
พี่ฟางไม่ต้องช่วยโอ้มินน้อยรดเองเลยนะโอ้ยเก่งจังเลย โอ้เก่ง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 โอ้โหเก่งมากเก่งมาก โอ้ดูมินน้อยรดน้ำต้นไม้เอง นี่ไปทางนี้ไปทางนี้ไปข้างหน้าไปข้างหน้า รถไปค่ะอย่ามากล้องทางนี้นะ
เฮ้ ย
ไป ไป อืมพี่ฟางหนูรถเองเออดูดูน้องไปดูน้องไปเขาอยากรถก็ให้เขารถไปอ่ะไปทางนู้นไปทางหน้าลูกไปทางหน้ารถไปข้างหน้าแล้วลูกนะเออรถไปข้างหน้าลูก อืมอืม พี่ฟางก็เป็นพนักงานลากสายยางแล้วกัน อืมไม่ต้องลากไปยาวเนาะเพราะว่ามันจะละได้ประมาณ เออมันก็ได้อยู่ ตรงนั้นก็ไม่ถึงมาก พนักงาน เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกนะว่าลากได้ประมาณเท่าไหร่ ถึงตรงไหน อืม ประมาณแค่นี้เด้อประมาณแค่นี้แหละเพราะมันจะได้ไม่ตึงทางโน้นลูก โอ้ยวันนี้พี่ฟางมีผู้ช่วยเว้ย เอ้ยพี่ฟางสบายแล้ววันนี้ พี่ฟางสบายแล้ววันนี้มีมินน้อยมาช่วยรดน้ำต้นไม้โอ้โหดู สุดยอด โอ้ยเก่งเว้ย เก่งเว้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหระวังระวังต้นไม้ด้วยระวังต้นไม้ด้วยมันจะหนีบผม โอ้โหดู โอ้ยเก่งจังเลยเว้ย โอ้ยมาช่วยพี่ฟางรดน้ำต้นไม้ ลูกใครวะ รดรดต้นใหญ่ด้วยรดต้นโคนต้นใหญ่ด้วยลูก ต้นโคนต้นใหญ่ต้นใหญ่เออต้นใหญ่ด้วย ข้างใต้ข้างใต้มันลูกข้างใต้มัน
อันนี้ต้นนี้
มีนนี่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 ข้างใต้มันฟางบอกน้องให้ฉีดยังไง ฉีดน้องไงฉีดน้ำไง นี่ไปตรงโคนเออเน้นตรงโคนลูก เออเน้นอย่างนั้นแหละลูกเน้นเยอะๆเยอะๆเยอะๆอัดเยอะๆเลยลูกอัดเยอะๆ เก่งมากเก่งมาก อ้า <laughs> เออเก่งมากเก่งมากเก่งมากเลย อ่าไม่ใช่ฉีดต้นไม้ไม่ใช่ฉีดดินฉีดต้นไม้ลูก
ต้นไม้
เอาฉีดต้นไม้โอ้โห สบายเลยวันนี้ อ่ะต้นไม้อยู่ตรงไหนต้นไม้อยู่ตรงไหน
ต้นไม้อยู่ตรงไหน
เออ เออเอา เออเอาเอาแล้วต้นไม้อยู่ทางไหนอีกอยู่ทางไหนอีกต้นไม้น่ะ อ่ะเอาขึ้นไปเดินไปนิดนึงขึ้นไปนิดนึงฟางดูสายน้องดูสาย
ไปเดินไปรอเดี๋ยวดึงสายไป
เออเออ เอออ่ะพอพอพอเราจะเอาแค่ข้างตรงนี้เด้อ
มันหลุดอ่ะ
ต้นชะแมบทอง
มันหลุดอ่ะ
ฮะ จริงเหรอ
มีอันเนี้ยหลุด
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใหม่ลูกใส่ใหม่มันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว มาเดี๋ยวไปอันใส่ใหม่แล้ว เพราะว่าแรงดำน้ำมันต้องจับ ให้จุกๆไป ฟังไอพี่ฟังแล้วลูกเดี๋ยวมันหลุดอีกเดี๋ยวมันหลุดอีกให้พี่ฟังให้พี่ฟังฉีดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปข้างใน
เดี๋ยวไปฉีดตรงโน้นเดี๋ยวไปอยู่ตรงโอ้ยออกเร็วเดี๋ยวมีแตนแตนเร็ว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 ไปอยู่กับป้าแต่บ้านก่อน เดี๋ยวแตนเดี๋ยวเจอแตน
เดี๋ยวตรงนี้มีแตน
เออเออเอออย่าอย่าอย่าไปอยู่ใกล้เลยอย่าไปอยู่ใกล้โอ้โหกอดไปเลยกอดไปเลยงานนี้ <laughs> เอาแล้วกอดไปแล้วตอนนี้
จับจับสายด้วย จับด้วยกัน
<laughs> กอดไปแล้ว
รถด้วยกันรถด้วยกัน
เออจับมือด้วยกันเลยจับมือด้วยกันเลยลูกเออเออเอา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 
เดี๋ยวเราข้างบนเราข้างบน
เออ อืม อย่าลืมเด้อต้นชะแมบทองใส่เยอะๆเลย
พี่ฟ้าหนูทำด้วย
อย่าพึ่งเดี๋ยวมันบินมานั่นน่ะ
พี่ฟังตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นแล้วตรงนี้
มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้สายมันได้แค่ตรงนี้ลูก มันได้แค่รอบริมตรงนี้พอ เพราะว่ามันดึงมันไม่มีสายยาว
เดี๋ยวให้มีมาไปรถตรงนู้นโอเคไหม
มันได้แค่ตรงนี้ อืม
แล้วตรงนี้ด้วยเหรอ
ได้ยิงได้ยิงได้ยิงได้สายมันมาได้อีกนิดนึง สายมันมาได้เดี๋ยว
สีมานี่
ดึงแรงไม่ได้เดี๋ยวดู
สีมานี่ พี่วางสีมานี่
แป๊บนึงตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย
เนี่ยได้นิดนึงลูกแค่นั้นแหละ ใครไปรับมินน้อยอ่ะใครรับมินน้อยมา
ปัจจุบัน
ปาจะแบน <laughs> เฮ้ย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 หมาดีกโลกหมาดีกโลก <laughs> แอ แอแอวันนี้เป็นเสือลายเลย วันนี้เป็นเสือลายเลยวันนี้ใส่เสื้อลายเสือเลยวันนี้ เอ๊ะอืม เอาโคนต้นลูกเอาโคนต้นเยอะๆเอาโคนต้นเยอะๆ อืม อืม <laughs>
ได้หรือยังอะสายยางนาเดีย
ฮะ
สายยางนาเดียได้
เออก็มีคนไปทำแล้วชิดชิด จ๋าจ๋า
มาแล้วมาแล้ว
เขาไม่รู้เขาไม่รู้แม่หลบอยู่ตรงนี้
เงี้ยว
ได้เลย เดินเดินเลย
ไม่เห็นนะ
อืมเขาไม่มองอ่ะ
ไปนู้นเลยลูกไปนู้นเลย
มา
ไปคืนไปคืนโยรถตามนี้ไปเลยเนี่ย เพราะว่าเราได้แค่ขอบเพราะว่าสายยางมาได้แค่ขอบตรงนั้น
ไม่ต้องไปแล้ว
แล้วก็เข้าข้าง
เราก็
เข้าบ้านนั่งแล้วเดี๋ยว
ในนะ
ไม่ต้องเข้าอยู่ข้างนอกนี่แหละ
ข้างในแม่รู้เลยเหรอ
อะ ข้างในตรงนั้นบอก
อืม
ยางก็เอาข้างนอกก่อน แม่แม่เอารอบข้างนั้นเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็ได้ปะ
อ่าน้องฟางก็ให้เขารถอยู่ตรงส่วนนี้เนาะ นะคะเพราะว่าเอเอ็นก็รถทางนู้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่เฟิร์น พี่เฟิร์นพับผ้าหรือตากผ้าบอก
อืม
อืมนะพี่เฟิร์นตากผ้าก่อนเพราะว่าวันนี้ปั่นผ้าหลายหลายถังเลยวันนี้สองถังเลย
เอา
นะ
เขาทำน้ำเหรอ
บอกน้อง มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ เห็นแต่ตอนไปโรงเรียนเนอะไปโรงเรียนบอกครูว่าอย่างไง
ไม่ต้องดึงสายไปแล้วเด้อ
อ่ะไป
ฮะ
ไม่ต้องดึงสาย
พี่พางบ๊ายบาย
ไปไหน
ไปหาป้าแอน
ระวังโดนน้ำ ไอ้มิน ระวังโดนน้ำ อุ้ย
เว้นมาด้วย วิ่งเข้าไปข้างในเลยต้นชะแมบทองเอาเยอะๆหน่อยลูกต้นชะแมบทองสีเหลืองน่ะ นั่นน่ะต้นชะแมบทองสีเหลืองน่ะ ที่มันแห้งๆตรงนั้นน่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ